ฮัลโหล สวัสดีค่ะโอ้ ทีเร็กซ์ ฮ่าฮ่าฮ่า จะกินตัวไหนดีก่อนฮ่าฮ่า อ๋อ คิงคองไทรเซอราทอปส์ คอยาวหรือพี่วัวช้างแมมมอสดี อ๋อนี่ฮ่าฮ่าโอ้โห ล้มไปแล้ว อืม โอ้ จะเข้าไปได้ยังไง โอ้ทีเร็กซ์ ไทรเซอราทอปส์ โอ้ โอ้โหตัวไหนดีก่อนตัวไหนดีก่อนนี่อ้าวอ้าวนี่ไทรเซอราทอปส์ไปก่อนเลย โอ้ล้มไปแล้ว คิงคองไหมคิงคองว้า โอ้โหล้มไปแล้ว ถอยหลังก่อนดีกว่า ยังไงดี ขอไปตั้งหลักก่อน ฮ่อฮ่อ โอ้ทีเล็กถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนเดินหน้า อ๋อ โอ้โห ช้างแมมมอธไหมนี่ อ๋อ อ๋อ ชอบคลิปของเรานะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ